Osher
พ่อคอยดูนะ
เนาะใช่เดี๋ยว robot ตัวนี้เขามาส่ง ว้าว Aya เดี๋ยวรอใครมาส่งอาหารให้
ใส่รองเท้าด้วยลูกทำไมต้องถอดรองเท้าล่ะไม่ใช่บ้านนะ
เออ Osher Osher รอใครมาส่งอาหารให้ครับ
รอ robot มาส่งค่ะ
อ๋อเหรอรอ robot มาส่งอาหารใช่ไหม
ติดตามคุณดู
นี่เลยเจ Aya เจ Aya เป็น VIP วันนี้
ยาวลูก
<laughs> Osher เขามาส่งอะไรให้ Osher
ไม่มาส่งรอบสอง
เออ Osher โอ้ robot มาส่งให้ Osher แล้ว โอ้ยเขาจะมาถูกไหมนะ Osher โอ้ย Osher มาของเซ็นทรัลเนอะ โอ้โหมีไอติมด้วยนี่ รับเร็วให้เจเจรับ เออ โอ้โห เอ๊ะกลัวเหรอ โอ้โห เย้